โรงงานน้ำตาลประกาศแจ้งวันปิดหีบอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด เพิ่มเติมอีก ยี่สิบสี่ แห่ง แนวโน้มปริมาณอ้อยลดลงอีก เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้เรามาฟังข่าวสารทางด้านโรงงานน้ำตาลกันบ้างนะครับได้มีประกาศแจ้งวันปิดหีบอ้อยนะครับในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นะครับของโรงงานน้ำตาลนะครับมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ แห่งด้วยกันนะครับจากทั้งหมด ห้าสิบแปด แห่งโดยทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับสามารถสอบถามนะครับวันเวลาและการหยุดรับแจ้งคิวรถบรรทุกอ้อยนะครับได้จากทางโรงงานน้ำตาลของท่านนะครับที่ส่งอ้อยได้โดยตรงนั่นเองครับ ทางด้านโรงงานน้ำตาลนะครับต้องทำประกาศแจ้งในเขตพื้นที่ของตนเองนะครับโดยต้องแจ้งสถาบันชาวไร่อ้อยและสมาคมชาวไร่อ้อยนะครับที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งแจ้งให้พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับของคู่สัญญาได้รับทราบล่วงหน้านะครับไม่น้อยกว่าเจ็ดวันทำการนะครับก่อนวันสิ้นสุดการหีบอ้อยหรือวันปิดหีบนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูตารางอัปเดตข้อมูลล่าสุดนะครับที่ทางโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะครับได้สรุปนะครับวันปิดหีบอ้อยในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นะครับซึ่งมีโรงงานน้ำตาลบางแห่งนะครับปิดหีบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับณปัจจุบัน